ระยะทางจาก หมู่บ้านให้ตากครับไป ดงอีมูนี่ Google Map ครับประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะ ก็ ขับไปเรื่อยๆชิวๆครับ อากาศโคตรดีเลยตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งครับ อากาศยี่สิบสององศาเซลเซียส บุ้ยลม คือมัน เย็นสบายครับพี่น้องเป็นการเดินทางที่โคตรมีความสุขอ่ะโอ้ ไหลไปเรื่อยๆครับเป็นยาวไป ก็ยังบอกฮู้ว่าสิได้ นอนหม่องใดไปกางเต็นท์หม่องใดเนาะกะ ไปหาขนาวครับ โทษครับไอ้ดงอีมูไปทางไหนครับ ตรงไปเลยเนาะโอเคครับขอบคุณครับ ฮะ มาจากไหน ผมมาเมื่อคืนผมนอนอยู่ไฮตาก <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณครับ เออเราจื้อได้เราจื้อได้เราจื้อได้ ทักทายพี่น้องป้องปาย การจะมาที่ดงอีมูถ้าค้นหาใน Google Map จะพาหลงนะครับให้ค้นหาคำว่าวัดป่าม่วงไข่เข้าซอยมาแล้วไม่มีหลงครับเพราะมีป้ายบอกตลอดทางหรือไม่ก็ถามชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ครับ ทุกคนสงสัยเหมือนผมไหมครับคำว่าดงอีมูมันมีความหมายว่าอะไรที่มาที่ไปมาจากไหนไปหาคำตอบด้วยกันครับโดยที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถามใครแต่ที่รู้คือตอนนี้วิวสองข้างทางที่นี่สวยมากเลยครับมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกลสุดลูกหูลูกตาถนนลอยฟ้าที่สวยไม่แพ้ที่ใดจนผมต้องจอดรถเพราะในความรู้สึกครับมันบอกว่านอนนี่แหละกางเต็นท์ที่นี่แหละ ทุกคน วิวแบบ อลังการงานสร้างมากเลย คิดว่าน่าจะเป็น จุดนี้แหละที่ที่อยากจะกางเต็นท์นะนะแต่ว่า ไม่มีคนอยู่เลยนี่ครับ ไม่มีคนอยู่เดี๋ยวจะลองเอ้ยเขามีเบอร์โทรอยู่ เดี๋ยวลองโทรหาก่อน ศูนย์เก้าห้า หกสี่แปด แปดสองหกสาม
ค่ะ
โหลครับอัน ดงอีมู้แคมป์วิวป่ะครับ
ค่ะ
อ่าพอดีว่าผมอยากจะมากางเต็นท์คืนนี้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่
อ๋อ
ที่แคมป์แล้วครับ
อ๋อน่าที่กลางได้เลยค่ะพอดีขุดมันอยู่สวนข้างๆนี่แหละค่ะ
อ๋อคุณคุณมันสุดนะครับ <laughs> โอเคครับผม
ค่ะ
อันแล้วอันค่าค่าค่ากางจากบาทครับ
คันคนละร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเนาะอ๋อครับ
ค่ะ
เรามีอันกับมีกับข้าวมีแนวกินบ่ครับอยู่นี่
อ๋อ กับข้าวถ้าจะรับก็สั่งค่ะเดี๋ยวตอนเย็นทำขึ้นมาให้อย่างเงี้ย
โอ้ต้อง อ๋อต้องสั่งอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับสั้นๆเดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนเด้อ
ค่ะ
โอเคครับแล้วแล้วสิขึ้นมาประมาณจากโมงครับนี่มื้อนี่
อ๋อ ไอ้ขูดมันแล้วก็เดี๋ยวพ่อก็ขึ้นมาค่ะ ตอนเย็นพ่อก็ขึ้นมา
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปบัดนี้เฮากางเต็นท์ตอนแรกครับมานี่อากาศอย่างดีเลยบัดยามสิอันกางเต็นท์โอ้ยฟ้าเปิดเสยวะฟ้าเปิดฟ้าเปิดเสยเลยก็เป็นยังครับให้ค่อยๆเฮ็ดไปบ่ได้ฟ้าวหยังดอกแดดดีคักแดดดีคักบอกเลยแดดแรงแค่ไหนเราไม่หวั่นเราไม่กลัวครับผมเรารู้อยู่แล้ว อากาศดีแค่ช่วงเช้าก็ยังดีดีกว่าไม่มาให้ดีเลยใช่ไหมล่ะดีแค่ไหนแล้วหาหมองกลางได้เนี่ยฝุ่นมันหลายไปเอาฝุ่นออกเอาละได้หมองนอนแล้วเออสุดยอดเลยครับโอเคแสงสว่างในค่ำคืนนี้ที่นอนโอเคครับจ่ายค่ากางเต็นท์ก่อนจากบาทครับผม
ร้อยห้าสิบ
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 ผมโอนได้ปะ
เอ๊ะต้องรอลูกคันถ้าโอน
โอเคงั้นรอลูก
รอลูก
โอเคครับแจ๋วแจ๋ว
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับ
เออนี่หรือว่าดาราเขาจะถ่ายรูปนำน่ะ
จริงเหรอใคร
<laughs> คนผู้เฒ่าโทบ้าน
เอ้าเพิ่งก็หัวพอผมมาเตี้ยห่วยเขา
จากแล้ว เขาโทรมาหา
เขาคือไปไกลเนี่ย
<laughs> เอามันว่าแวะแวะถามเขา
โอ้แวะถามอันชาวบ้านข้างล่างน่ะ
เออ
แมน
ลาง
โอ้แล้วเพิ่นก็มาบอกทั้งพุ่นเตี้ย
เออ
เขาครับครับครับ อันพ่อซื้ออย่างครับพ่อ
พ่อเรนู
พ่อเรนูอ่ามาสัมภาษณ์เลยเนี่ย
พ่อเรนู
พ่อเรนูเป็นคนดูแลลานที่นี่ถูกไหมฮะ
ครับ
โอ
ลาน้ที่นี่ครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบาทเนาะเดี๋ยวผมโอนให้เด้อ
ครับ
พ่อผมอยากถามแน่ว่าอัน อันดงอีมูมันแปลว่าอย่าง
มันดงอีมูแต่ก่อนก็เป็นดงใหญ่อยู่ครับแต่มันหมากอีมูหลาย
ครับ โอ้หมากอีมู
หมากอีมูที่เอาไว้บนโอ่ง
อ๋ออ๋อมันคือหมากอีมูดิ
ยองไว้โอ่ง ครับ
หมากอีมูนี่มันมีความสำคัญอย่างไรครับมันเป็นยังไง
มันมันก็เป็นเคลียร์ขึ้นแล้วมันก็กินไม่ได้
กินบ่ได้
ครับ
คล้ายๆหมามุ้ยอย่างที่บ่ <laughs> บ่บ่
หมามามุ้ยเป็นคนละอย่างครับ
โอ้คนละอย่างกันเนาะ
ครับ
โอ
แล้วไป้ไปดูที่อยู่อยู่โอ่ง
อ๋อมีอยู่ใช่ไหม
มีครับมี
อ่าโอเคไปถึงย่างไปเบิ่งก่อน พออันเฮ็ดมาจากปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยตั้งแต่เฮ็ดก็ใส่ข้าวโพด
ครับ
ทำร้านมาก็ได้ปีเดียว
โอ้ลานกางเต็นท์ได้แค่ปีเดียว
ปีเดียวปีปลาย
โอ้ครับผม
ๆนี่หมากอีมู
หมากอีมูใส่เบิ่งเบิ่งที่เป็นได
หมากอีมู บางคนเขาก็ว่ากินได้มันไม่ได้มันคัน
โอ้ ครับผม อันเนี้ย
ครับ
อันนี้คือหมากอีมู
ครับหมากอีมู
โอ้ลางคนก็ว่ากินได้
ครับ
ลางคนก็ ว่ากินบ่ได้
ก็ได้
สรุปแล้วก็คือ
คนที่เขามาเที่ยวเขาก็ว่ากินได้
เออ
เขามาถาม
ครับ
มันกินไม่ได้
อื
มันคัน
ม ครับผม โอ้นี่ครับพี่น้อง นี่คือหมากอีมู หัวแต่เคยหูจักเลยเนี่ย ครั้งแรกในชีวิต หมากอีมู
ดงเอิ้นดงอีมู
อืม ดงอีมู โอ้ต้นไม้มันหลายก็เลยว่าเป็นดงเลยบ่พ่อ
ครับแต่ก่อนก่อน
ครับผม
แต่พ่อพ่อเกิดมาพ่อก็ไม่เห็นแล้ว
ครับพ่อ ก็เลยเป็นดงไปเลย
ว่า แต่ปู่ย่าตายาย
อืม
บรรพบุรุษอันสืบทอดมา
ครับ ของพ่อมีจากไฮครับทั้งหมดเนี่ย
มีฮอดทุน
โอ้ ย่าไปพุ่นน่ะ
ครับ
ส่วนมากพ่อปลูกอย่างครับ
ปลูกข้าวโพด
ข้าวโพดโอ
ข้าวโพด้
ช่วงใดแบบว่าเขียวขจีพ่อแถวเนี่ย
ช่วง อัน กีกาโบโบช่วงในกีกามันตายเข้าไปแล้ว
อืม
ช่วงกันยา
กันยาเนาะ
กันยา
โอ้ครับผม
ช่วงกันยา
กันยาน่าจะสวยมากเลยขี่รถขึ้นมาเนี่ยโอ้
ครับเขียวเลย กันยาก็เขียว
สุดยอดเลยว่ะ แล้วบัดนี้พ่ออันเห็นมีร้านกาแฟนำแม่นบ่
แมน
เปิดบ่มื้อเปิดบ่
เปิด
อ่า
เปิดให้ลูกเปิด
ได้กินกาแฟมามื้อเช้าเนี่ย <laughs> โอเค ตอนเช้าอีทากินกาแฟเอาบัดนี้เอา ครับผมจัดไป นี่ฮะ วิวทิวทัศน์เพิ่นก็เฮ็ดไว้ ความสวยงามเนาะตั้งที่อันสาวๆนี่มักถ่ายรูปนี่ มองเหนียว ยังงามเลยเห็นบ่ครับอืม นะทางซ้ายของพุ่นก็สิเป็นสิงซา เอาเดี๋ยวพายางไปเบิ่งก่อน สิงซาเพิ่น ดงอีมู้แคมป์วิว อ๋อสวยสวยสวยนี่นี่ กังหันลม กำลังพัดเลยครับลมแห้งครับพี่น้อง จะเบิ่งเอานี่ อืม ไปครับบัดนี้เดี๋ยวสิไป นั่งกับบรรยากาศชิวๆ เนาะ ตอนนี้ประมาณเกือบห้าโมงแลงแล้วครับสี่โมงครึ่ง ตะกี้แดดออกนะตอนกลางเต็นท์ <laughs> เซ็งขนาด <laughs> แต่แต่ตอนนี้ก็ถือว่า มันโฮมครับแล้วก็เริ่มเย็นแล้วบัดนี้เริ่มเย็น เนาะ โอ้ วิวมา นี่ครับ ใกล้ๆพูดล่ะรถจอดอยู่พุ่น มีฮอตโอ่งพุ่นเด้อ เราคือสิมักโอ่งเนาะ <laughs> เออแต่สัดส่วนดีครับนี่ มีอันมองทิมขยะพร้อม ฝั่งขวาสิเป็นอันลานจอดรถด้วยนี่แล้วก็พร้อมมัน ทิมขยะมองนี้ครับ หัวลานจอดรถเพิ่น อืม ถึงแม้จะเป็นใกล้เข้าช่วงฤดูร้อนหญ้าเริ่มแห้งแต่ในความรู้สึกผมยังสวยอยู่ดีครับแล้วลองคิดดูนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูฝนจะสวยขนาดไหน สุดยอดแล้วครับหัวหน้าเอ้ย
เอาเลยเต็มที่เต็มที่
ตามพี่น้องตอนนี้หาโมงแลงแล้วครับผมสิเฮ็ดอันแนวกินได้บ่เนี่ย
แม่น
น่าสิเป็นอันต้มยำครับ นอกจากสิเฮ็ดแล้วก็มีอันกองเชียร์ผมเนี่ยมาสองคนกองเชียร์ผมก็ได้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งหน้าแล้วเนี่ยกองเชียร์กองเชียร์ เออนี่กองเชียร์ โอ้เดี๋ยวจะพาไปได้ว่าเห็นคนเราว่าได้ เอาเสียงไว้ข้างหลังเออเสียงไว้ข้างหลังเออเสียงไว้ละเออนี่ครับผมนี่ เราอยากมาเห็นผมมาเบิ้งผมมาสั่น นะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวอัน หั่นพอกหั่นผักหั่นอย่างก่อน อืมเอา จริงๆก็ มีอย่างยากดอก อืม
ก็มันนำตัว
อืม เปรี้ยวจี๊ดสะใจ อืม อืม ฮะ ควันมาแล้ว เลย ขิงตะไคร้ ใบมะกรูด ลงไป อืม หอม ลงไป อืมเอา พริก อืม ครัวแล้วแต่นัด <laughs> ครัวแล้วแต่นัดนะทุกคน เอาบาดดิ ให้มันหวนไปเลย ไก่อยู่แถวอะ อ่า ไก่ อืม ล้างแล้วเด้อไก่ล้างแล้วเด้อ สิมีคนถามนะ จะบ่ล้างไก่บ่ไปล้างไก่แล้วเด้อ <laughs> ไป เอาบาดนี้ โอ้มีอันฮอดอันลืมไปวะ มันบักขามเปียก บักขาม มันส้มบักขามเนี่ย อืม แนวส้มนะแนวส้ม อืม อ๋อเปรี้ยวใส่หลายๆนี่ ใส่อันขนอ ไป อร่อยกลมกล่อมแน่นอนครับ เพราะเรามีขนอไม่ ยังไม่เป็นสปอนนะฮะ ขนอเข้าได้ครับ <laughs> ไปถ่าวะเนี่ย ถ่ายสุกเลย ระหว่างรอก็ สามสี่ <laughs> เอ้ย โอ้ชื่นใจมากเลย บรรยากาศก็ดี เย็นๆนะเนาะ สดน้ำมันร้อนต้มไก่อีกป่ะเนี่ยเอาโอ้ เบิดคำสิว่าวะอากาศดีครับครับ ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ อืม เดือดดีขนาดเลยวะ ที่ต้มให้เปียเลยเนี่ย ซิมน้ำครับ <coughs> โอ้ อือหือ เอาเว้ย ขนาดทันเส้นนั่น น้ำไอ้บักนาวเนาะ มันดีขนาดไหนวะ บ่ต้องปรุงอย่างไรเลยครับเพราะว่าบ่มีเครื่องปรุง บ่มีอัน น้ำ <laughs> ปอกน้ำปลาบ่มี เอาสิละ คลาสสิกที่สุดแล้ว และนี่ครับคือสีสันของการมาแคมปิ้งคนเดียว นะฮะ รู้ทั้งหมู่บ้านตอนเนี้ย
แต่ไม่เป็นไรพี่มันหมู่บ้านเล็ก
<laughs> โอเค โอเคครับมาถ่ายรูปกัน
เออ
มาให้ครบเด้อ
มาให้ครบดิ
ครับ
หนึ่งสอง โอเค
ครับขอบคุณครับ เอามา สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาเบิดหมู่บ้านอีหลีด้วยเนี่ย <laughs> เอาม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 า เออสิถ่ายรูปเอา อ้าวบาดนี่ ครบแก่งเลย โอ้ นี่ครับพี่น้อง คุณเฮ็ดอันไข่เจียวกับผักยังครับ
ลวกผักผักลวก
อ่าขอบคุณหลายๆครับไปเอาตั้งโต๊ะเลยครับ โอ้ใจดีเลยครับ มีข้าวสวยป่ะครับเนี่ย
ไอมีแต่ข้าวเจ้าอะค่ะ
โอ้โอเคครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะข้าวเจ้ากับข้าวสวยมันต่างกันตรงไหน
หลายคนเขาเรียกไม่เหมือนกัน
โอ้ตีโอเคโอเคครับ
ข้าวอะไรข้าวกล้องอ่ะ
อ่าครับผมปึ๊บ นี่ฮะไข่เจียวผักลวก โอเคครับโอ้ มาเป็นหมอเลยป่ะครับเนี่ย ได้ครับได้ครับ อ๋อเรามาเป็นหมอเลยครับพี่น้อง
ตักข้าว
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับ อุ้ยเอา
ก็เลยเอามาทั้งหม้อ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าจะเป็นอาหารพื้นบ้านกับข้าวเหนียว
อ่าครับผม
กินกับด้านไหมคะ
ได้เบิร์ดครับไม่ยากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม อ่ะจะได้ที่แล้วล่ะ อืมบาทเนี่ย ลุยครับ ต้มเบิ้งดูต้มไก่อ่ะ อืม ต้มไก่ ต้มยำปีกไก่ บายนัทอติรุธ <laughs> มันต้องแซ่บแน่เลยทุกคน อืม เอา ที่น้ำมัน สนามมันฮ้อนเนาะ อากาศเย็น อ้าวบัดนี้ ฟาน ลืมใส่บักนาว ใส่ใส่ ว่าลืมลืมใส่บักนาวใส่ใส่ไปก่อนเนาะ จริงๆมันกับเปรี้ยวกับไอ้นี่นะไอ้ มะขามเปียกไหม เอ้าไม่ยากหรอก ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ซิมเลย ต้มยำไก่ โอ้โห ไข่เจียวอีกบัดนี้ น้ำพริกผักเพิ่นบุ้ย อืม อืม อ่าสิงไก่นะ ปีกไก่ อืมหวานดี อืม อืม แซ่บว่ะ ไม่ได้หิวข้าวนะแต่ว่า กินแล้วแซ่บ น้ำพริกเพิ่นเนี่ยดี อืม ไก่สีคำละแสงเริ่ม drop ละเริ่มเบิดละ อืม ต้มผัก อืม มาเที่ยวคนเดียวไม่เหงาเหรอ จะเหงาได้ยังไงล่ะ ก็เรามี เธออยู่เคียงข้างไง <laughs> น่ารักมาก โอ้ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี ตอนเช้า เช้านี้ที่ ดงอีมู้ครับผม เย็นสบายหนาวมากตอนนี้ อากาศดีเลย นอนแสบพร้อมขึ้น เดี๋ยว ไปเบิ่งบาปไปเบิ่งบาปป่ะท่าน เบิ่งภาพมุมสูงกันครับ พระอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงทะลุก้อนเมฆเพื่อให้แสงสว่างความงดงามยามเช้าที่ดงอีมู้ หมอกจางๆที่ลอยขึ้นให้เห็นอยู่ไกลลับตา แต่ได้เห็นแค่เนี้ยก็สุขอุราแล้วล่ะ เหมือนธรรมชาติมอบความสดชื่นให้แก่ผู้มาเยือนอย่างผมอย่างมากเลยครับ ได้เห็นและสัมผัสแบบนี้แล้วอยากอยู่ที่นี่นานๆ ไปย่าง สิย่างไปกิน ข้าวเช้าครับ เอื้อยเล่าเฮ็ดข้าวเช้า ไว้ให้ มีฮอดกระติกข้าวเหนียววะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าอันเมนูที่เพิ่นเฮ็ดนี่มีหยังหยังแหน่เอ้า วิวสวยครับนี่ ยังงามเลยต้มไก่มาขึ้นก็ยังอยู่ มันที่เอาไปอุ่นได้นะ <laughs> โอ้นี่เพิ่นแกง ทอดหมูบ่ครับเนี่ย โอ้ย่างไก่แล้วก็ต้มหยังครับ แกงผักหวานปลาแล้วก็น้ำพริก แล้วข้าวเหนียวโอ้ยคลาสสิกแล้ววะ สุดยอดเลย อันต้มไก่ผมเมื่อคืนมันยังอยู่ครับ ผมผมฝากอุ่นได้ได้ป่ะครับมี มีเตาแก๊สโอเคครับฝากอุ่นครับขอบคุณครับ
เอาหม้อนี่อุ่นเลยไหมคะหรือว่า
นี่ เอาหม้ออันนึงอุ่นเลยก็ได้ครับขอบคุณครับ ซิมเบิ่งอันแกงผักหวานครับ เพิ่น เฮ็ดให้แต่เช้าเลย อืม อืม พี่สุดอะ อืม บ่ได้กินผักหวานมาโดนเติบครับผมเนี่ย ผมที่เป็นผมในเวอร์ชั่นนี้ ผมโคตรมีความสุขเลยว่ะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากคิดอะไรก็คิด อิสระทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องรอใครมาตัดสินใจแทนใคร ได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ ได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตา ผมก็ได้แต่น้อมรับยินดีที่ได้รู้จักกับมิตรภาพใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกครั้งตลอดการเดินทาง ไม่ต้องวิ่งหาใครโดยที่เขาไม่ต้องการ วันหนึ่งเขาต้องการเรา เขาจะวิ่งมาหาเราเอง เราควรให้ความสำคัญกับตัวเองให้มากๆ รักตัวเองให้เยอะๆ หาความสุขให้ตัวเอง วันไหนที่เราเหนื่อยล้า ท้อแท้ ที่ผมพูดมาทั้งหมด น่าจะเป็นภูมิต้านทานให้เราได้อย่างดีเยี่ยม